พระธาตุศิลาหินของเราสองได้ไฟส่องสว่างสุดสายหูสายตาสามได้ถนนคอนกรีตขึ้นไปหา
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ
พี่น้องบ้านโคกหลวงขึ้นไปหาพี่น้องบ้านหนองกระเดาโคกศรีไทยโคกศรีลาวนะครับถึง
พี่น้องทุกคนครับเมื่อนี้ได้มา บุญ บ้านหนองหอย
สองกิโลเมตร
ครับ บ้านหนองหอยเป็นบุญ
สามร้อยเมตรนะครับอันนี้ก็
อยู่วัดสว่างอารมณ์ ครับผมเบิ่งไปนำกันครับผม
เป็นบุญนะครับเป็นบุญเป็นกุศล
นี่คือ
ครับ เอาช่วงนี้ก็ขอเชิญท่านมหาได้ประชาสัมพันธ์สำหรับสถานที่สักหน่อยนึงนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ครับแม่ชีทั้งหลายแม่ชีพราหมณ์พ่อชีพราหมณ์
คุณแม่เป็นมาบวช ชีพราหมณ์ครับ ชีพราหมณ์หลายครับมื้อนี้
ที่ตั้งใจมาบวช สถานที่อาจจะคับแคบเมื่อมีคนมาเยอะ ศาลาหลังเล็กนะครับศาลาหลังเล็ก ศาลาน้อยหลังนี้ที่เราเห็นนะครับเข้าไปนั่งได้เด้อ และรอบพระธาตุก็นั่งได้นะครับรอบพระธาตุนั่งได้แต่ให้อย่าไปชิดกับ
เป็นงานบ้านหนองหอยเฮาครับผม
องค์พระธาตุมากเกินไปให้เหลือไว้หนึ่งเมตรครึ่งนะครับโดยประมาณผู้ใดสีบูชาผ้าไตรมานั่งทั้งหน้าพี่เด้อกองด้วยการบางทีคณะกรรมการเป็นจัดเก้าอี้ไว้ให้หันหน้าทางองค์พระธาตุคุณครับหันหน้าไปทางพุทธคุณพ่อเออหันหน้าทางพระธาตุคุณละ เออและให้พี่น้องนั่งเป็นแถวสะก่อนจังข้าเบาเพื่อเดียวเพราะว่าท่านในเต็มเบิดแล้วเมื่อนี้หลายท่านมาร่วมกันสถานที่อาจจะน้อยไปเลยนะครับเนาะเป็นบุญของพวกเราได้ได้มาเจอกันเราเคยทำบุญร่วมชาติเราเคยตักบาตรร่วมขันเราเคยทำบุญร่วมต้นเราเคยสร้างกุศลร่วมกันเรียกว่าบุพเพกตปุญญาตาจึงได้มาเจอกันในงานบุญอ่าขันผู้บ่มีบุญบ่ได้มางานจังสี่เด้นะครับอ่าบูชาพระไตรแล้วคุณแม่นั่งตรงนี้ครับคุณแม่ครับกรรมการเรารัดไปด้วยเออนั่งตรงนี้เออกล่าวคำบูชาก่อน เก้าศูนย์สี่ห้าสกลนครรถอะไร
นี่แหละครับ
รถเก๋งรถปิกอัพ รถปิกอัพเก้าศูนย์สี่ห้าไปที่รถท่านด้วยนะครับจัดเจ้าหน้าที่จัดสถานที่ดูแล รถเก้าศูนย์สี่ห้านะครับไปเคลื่อนรถท่านด้วยโอเคนะครับคุณแม่ยกผ้าไตรขึ้นเด้อบันนี้เด้อ อ่าแม่แม่เหลืออยู่สามแม่นี่เข้าไปเข้าไปสักก่อนเข้าไปนั่งให้เต็มก่อนนะครับไอ้เทื่อเดียวเลยนี่เป็นชุดเป็นชุดนะ ได้ผ้าไตรแล้วกรรมการเรารัดไว้ด้วยเด้อ รัดไปนั่งให้นั่งตรงนี้สักก่อน มาแล้วจะคิดเหตุสุดพุทธให้ถึงถ้ากล่าวคำถวายบูชาพระธาตุ หินศิลามงคลนะครับนั่งตรงนี้นะครับกรรมการจัดไว้ดีมากนะครับด้านในเต็มหมดเรียบร้อย เออ
ฮะฮ้อน
ยกพระไตรขึ้นครับ
<laughs>
โอ้เอาเก้าอี้ตัวนี้ไปกรรมการให้เอาเก้าอี้ยุนี่ไป เก้าอี้ยุนี่อยู่หน้ากล่องด้วยกันนี่เอาไปครับเอาไปคุณแม่นั่งอยู่ปุ่นบองนี้ยืนเอา ครับเอาเก้าอี้ไปให้คุณแม่นั่ง บูชาพระไตร